อม ต่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ น้อมกราบพระอาจารย์เถระพระไร้นาม พ่อผู้ให้ ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณต่อสัพพะดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยเสียงกล้าว เคารพในสัจธรรมแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด ขอพระสัจธรรมความเป็นจริงจงประจักษ์แจ้ง ต่อสัพพะดวงจิตดวงวิญญาณ ทั้งหมดทั้งสิ้นที่รับรู้รับทราบ ตลอดถึงญาติมิตรพี่น้อง กลุ่มภาคกลาง ภาคตะวันออกพระอาจารย์เถระพระไร้นามทั้ง พระคุณเจ้าและก็ ญาติธรรม ทั้งหมด เช้านี้ก็มีโอกาสกลับมา เยี่ยมเยียนกลุ่มภาคกลาง เพิ่มองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต อันเป็นธาตุชีวิตเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เป็นธาตุตั้งต้นแห่งธรรมเป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรมทั้งหมด เป็นธาตุคงที่ไม่ไหวไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับ เป็นอมตะธาตุเป็นธาตุไม่อาจปรุงแต่งไม่อาจที่จะยังให้ปรากฏ ยังให้เกิดขึ้น หรือทำลายให้สลายหายสิ้นไปได้ เป็นธาตุ ที่ชื่อว่าอสังขตธาตุ เป็นธาตุที่ ว่างเปล่า ก็คือ ไม่มีความเป็นตัวตนอยู่เลย เป็นธาตุที่บริสุทธิ์หมดจด สิ่งใดๆแปดเปื้อนผสมไม่ได้เลย เพราะเป็นธาตุบริสุทธิ์ชื่อว่าว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เป็นสุญญตาธาตุเป็นวิสุทธิธาตุเป็นธาตุที่พ้นจากสมมุติทั้งหมด ไร้รูปลักษณ์ ไร้อาการไร้นามธาตุรูปธาตุ ธาตุนี้เป็นธาตุ พ้นจากภาษา พ้นจากสมมุติทั้งหมดชื่อว่าวิมุตติธาตุ วิมุตติธรรม ธาตุนี้เป็นธาตุเริ่มต้นแห่งธรรมทั้งหมด ธรรมทั้งหลายปรากฏ บนธาตุว่างเปล่าธาตุว่างเปล่าเป็นเบสเป็นฐาน เป็นธรรมธาตุตั้งต้นเป็นต้นธาตุต้นธรรมและก็ เป็นที่สุดจบเพราะ อาการทั้งหลายที่ปรากฏหมดเหตุปัจจัยก็สลายกลายคืนกลับสู่ธาตุตั้งต้นธาตุต้นกำเนิดธาตุว่างเปล่าธาตุบริสุทธิ์นี้ ชื่อว่าเป็นที่สุดแห่งธรรม เป็นที่เริ่มต้นแห่งธรรมเป็นที่สุดจบแห่งธรรมเป็นที่เริ่มแห่งสังสารวัฏเป็นที่จบสิ้นแห่งสังสารวัฏ ชื่อว่าเป็นที่สุดจบเป็นที่ สุดแห่งทุกข์ เป็นที่สุดแห่งธรรม นั่นคือนิพพานธาตุ เราทั้งหลายผู้แสวงหาความจริงก็คือแสวงหาจุดจบ จุดจบอยู่ที่ใดไม่ใช่อยู่ข้างนอกไม่ใช่อยู่ที่ใดจุดจบอยู่ที่ตั้งต้นนั่นแหละตั้งต้นที่ใดก็จบสิ้นที่นั้น นั่นคือสิ่งที่สำคัญจำเป็น ในการเติมองค์ความรู้ให้กับจิตให้จิตได้ประจักษ์แจ้งใน ธรรมที่กล่าวมานี้เมื่อจิตได้ประจักษ์แจ้งในธรรมธาตุตน ก็จะพ้นจากวัฏทุกข์พ้นจากการเกิดได้อย่าง เบ็ดเสร็จเด็ดขาดทันที โดยวิธี เรียกว่ามรรควิธีก็คือการทวนกระแสกลับ มาตื่นรู้อยู่ภายในเท่านั้น การปฏิบัติ เป็นชื่อภาษาที่สมมุติเรียก อาการที่ทวนกระแสกลับ อาการที่ทวนกระแสกลับ หรือการทวนกระแสกลับนี่แหละชื่อว่าปฏิบัติ ปฏิปฏิคือการทวน กลับ โดยการ ตื่นรู้อยู่กับความเป็นจริงณตอนนี้ นั่นคือการปฏิบัติการปฏิบัติ มีองค์ประกอบ ด้วย แปดองค์เรียกว่ามรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดเริ่มจากสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้อง ดังที่กล่าวไปเมื่อเห็น เมื่อรู้เห็นตามความเป็นจริงดังที่กล่าวนั่นแหละมรรคก็เริ่มต้นแล้วมรรคก็เป็นไปแล้ว การปฏิบัติก็เป็นไปแล้วไม่ใช่มีรูปแบบหรือท่าทาง กำหนดอย่างนั้นทำอย่างนี้ไม่ใช่นั่นคือ เป็นส่วนของสังขารทั้งหมด สังขารนี้ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อทุกข์เป็นไปกับวัฏฏะเป็นแบบการเกิดเพราะนั้นเมื่อไปถือครองไว้อาศัยนามธาตุรูปธาตุเป็นเครื่องมือในการศึกษาเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติ ย่อมไม่อาจที่จะพบกับความจริงเต็มหัวใจได้เลยเพราะว่ายิ่ง ยิ่งไหลยิ่งไกลออกไปจากความเป็นจริงความเป็นจริง อยู่จุดเริ่มต้น <coughs> แล้วเมื่อไหลออกไปกับนามธาตุรูปธาตุก็ย่อมพลาดจากการรู้แจ้งความเป็นจริง เพราะว่าเมื่ออาศัยนามธาตุรูปธาตุ นามธาตุรูปธาตุคือสังขารทั้งหลายย่อมปิดความจริงที่ชื่อว่าวิสังขารคือธรรมที่ไม่อาจปรุงแต่ง ชื่อว่าอสังขตธาตุนั้น ดังนั้นเราทั้งหลาย ผู้ขวนขวายแสวงหาความเป็นจริงจงทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในเถิด เพราะว่านี่แหละเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นมรรควิธีเป็นพุทธวิธี ที่ ให้จบสิ้นการเรียนรู้การศึกษาได้ เมื่อมีนักปราชญ์อุบัติปรากฏขึ้นมา ท่านไม่ได้สอนให้ยากไม่ได้สอนให้ยุ่งไม่สอนให้ยาวไม่ได้สอนให้วกวนไม่ได้สอนให้อ้อม ท่านสอนลัดตัดตรง ลงที่แก่น ลงที่จุด เริ่มต้นแห่งธรรมนั่นแหละก็เกิดใจเห็นถึงธรรมทั้งหมดเพราะ ธรรมทั้งหลายก่อกำเนิดเกิดจากธาตุที่ชื่อว่าธรรมธาตุธาตุต้นกำเนิด ก่อเกิดสรรพสังสรรพธรรมนั้น ดังนั้นเราทั้งหลายเมื่อต้องการรู้แจ้งธรรมจงทวนกระแสมา ตื่นรู้แจ้งจิตเถิดเมื่อรู้แจ้งจิตได้ก็รู้แจ้งธรรมเมื่อรู้แจ้งธรรมได้ก็จบสิ้น การเรียนรู้จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยก็จะพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้อย่างถ่องแท้แน่นอน ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด ที่รวมเป็นหนึ่งนะแก่นแก่นธาตุต้นองค์ความรู้ จงแผ่ องค์ความรู้บริสุทธิ์หมดจดยังยิ่งยวดออกไปให้ไพศาลสำเร็จสำเร็จแก่สัพพะดวงจิตดวงวิญญาณทั่วสำเร็จโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะอยู่ณภพภูมิใดมิติใดอนุใดปรมาณูใด ถูกพลังกดทับด้วยมนต์ดำคาถาคมใดด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใดด้วยสัจจะใดด้วยอวิชชาคือความไม่รู้ใดจงมลายสิ้นไปเถิดจงประจักษ์แจ้งในธรรมธาตุตนพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้อย่างถาวรและจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะทำหน้าที่ช่วยพระพุทธเจ้าพระอาจารย์และพี่น้องทั้งหมดอันเป็นสัจจะ แห่งพุทธะหนึ่งเดียวกัน หรือสัตว์คนสัตว์ให้หมดไม่เหลือเป็นการปิดวัฏฏะให้จบสิ้นในยุคนี้เป็นการทำหน้าที่อนุรามครั้งสุดท้ายไปด้วยกันทุก ดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเถิด